สบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวกินข้าวบ้านเฮาอีกแล้วเนาะ เจ้าอัดบ่ถึกขันนะหาลูก มื้อนี้ก็สิพาอานนท์ไปฮดผักเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่คะนอง
น่าไป
อัดไว้แหละ อ่าอัดบ่ถึกเลยลูก
ไอ้โบจิ
อ่าอัดบ่ถึกเอาขันลุ่มละลงลุ่มก่อน อ้าย
นุ่มกัน
<laughs> โอ้ยถอดออกเบิดอ่านเบิดเลยบ่สา ป้าขึ้นไปฮดผักแล้วเฮาจังมาอัดปะ บัดเมื่อเที่ยงแล้วจังอัดทีเดียว หืม
เอาได้
ออกไปเลยบ่นั่นน่ะ
เอาเอามาดู
ออกไปเลย ป้าบัดนี้ป้าไปฮดผักปะ อ่านุ่นสบายดีป้าลุงก็ลูก
ไปดิไปลุงเอ็ดด้วย ไปลุง
เฮ็ดหัวบ่ <laughs> เจ้ามั่งหัวแล้วบ่แม่นเฮ็ดหัวแล้ว ป้าไปฮดผักแล้วเฮาจังมาอัน อัดผักกระตูที่เดียวลูก ปะ ไปฮดผักก่อนปะ ไปเอาคุถือคุไปจะพาขึ้นมองหันลูกมังน้ำ ก้าวขาออก แม่นละ ไปย่างบัด
อืม
อันนู้นถือเอาคุ
มันน่า
โอ้ย มันใส่บ่ได้มาแม่ถือก่อน
มันน่า
โอ้มังญ่า เท่าอันเฮาฮดผักแล้ว ฮดผักแล้วจึงเก็บออกเนาะไปย่างขึ้นขั้นน้องลูก เดี๋ยวแม่สัญญาว่าแม่ฮดผักแล้วสิเก็บออกให้ เจ้าย่างพากินนี่มันก็ฟักทันแล้ว เห็นบ่ห่านเจ้าอยากกินเลยนะ ห่านเจ้าอยากกินอาหารได้คำเลย ปะเฮาฮดผักแล้วจังเอาข้าวมาเกลือห่านลูก โอ้โอ้คอยย่างลูกละ ผักเฮางามแล้วบ่นี่ ผักซีเฒ่าแม่เราก็กำลังเกิดเฮาสิเอาน้ำหนองนะฮด
อายุ ด้วยหน้าไป
ลอยน้ำใส่
อายุด้วยหน้าไป
ใส่บัวเลยลูก เอากระตุกลอยน้ำ ตุกลอยน้ำใส่ ใส่บัวเฮาน่ะนุ่น
ทุกคน ด้วยหน้า
แม่ตู้บ่ได้เอาบัวไว้เทิงบ่ลูก
ลุงลุง
อย่าพาลงได้ลูกตกได้เอาบัวก่อน หมากยังลูก
นั่งจับ
กกมะขาม เจ้าไปก้นออกบ่
คุณเออ
ก้นออกเฮ็ดหยังคือบ่ป้าแม่นมันใหญ่ ก้นออกซื่อนี่
หนูจริง
<laughs> ป้าลงไปตักน้ำมาหดผักลูกปะ
ไว้
ไป ไป วางตกเลยคอยลงเด้อเด้อ เดี๋ยวแม่เอาคู่ก่อน โอ้ คอยลงดูล่ะจับหญ้าพร้อม อืมคอยลงมานี่ โดย เดี๋ยวแม่ลงน้ำ เอาตักใหม่ป้าลุงเอ้ย
ตักไม่เบาลุงเอ้ย
พุ่นเอิ้นใช้กล้องพุ่น ป้าลงตักน้ำใหม่ป้าลุงเอ้ย
ดังดงจับน้ำนู่นเลย
<laughs> ป้าลุงป้าลงไปตักน้ำเลย
เวน
ไป โอ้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  เฮ้ย
เวนนู่น
โอ้ยเห็น กำลังเริ่มติดผักเขาก็ได้ มาเดี๋ยวแม่ไปเอาลูก อย่าลงเปียกเปียก อาบน้ำก็หดพักแล้วจังอาบลูก เมื่ออาบน้ำของห้ามเฮาผุนเนาะ ไปหด บ้านพักหอมแต่หล่นยังบออกเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทำเมได้เอาพักกันหอมเปรย์ขึ้นมาบ่งใหม่เนาะนี่ ยังบ่ทันได้งามอยู่กำลังบ้าบ่งเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นแทนเลยเนาะ ช่วงเฮาลำหน้านั่นหญ้าเพิ่นก็ช่วยโอกาส ป่งได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ขึ้นมาบ่งเมื่อวานนี่เนาะยังเหี่ยวอยู่เลย เอามาอีกหาบหนึ่งเนาะก็เป็นอันแล้วบัดนี้พ่อพี่น้อง ป้าถ้าหิวน้ำสามหาบ <laughs> เมื่อยว่าสั่นพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮวโหดหลายมือเลยเนาะ โหดต้นนั้น ผักอีตูก่อน อึบ โหดซ้ำอีกบัวหนึ่งก่อนเนาะ กำลังติดเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มาบ่งไว้แล้วบ่ได้ขึ้นมาคั่วมันหั้นนะเนาะ เฮาก็คาเวียกลำหน้าแล้วก็บ่งปะไว้ตามมีตามเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ เฮาก็สิมาจิ้ม เอาปุ๋ยใส่เนาะบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นติดแล้วหั้นนะเนาะ ฮ่าเด้อ หายใจ เมื่อยไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ตักน้ำเอาอยู่หนองเนาะเพราะว่า อยู่ไหลมันอยู่ไกลนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นก็กำลังดึกก้อนหินลงหนองยังไงเลย ฮ่าเด้อ ป้า ไผเอาเด็กน้อยมาถิ่มเม็นนี่วะ จะมาใส่ลูกฮะ มานะแม่แม่จะมาหยัง เออแม่จะมานา ไปไปดินน้ำมันนุ่นบุลูก คุณอานุ่นดึกก้อนดินอยู่ลูกปึ๊บปึ๊บ <laughs> ไป เฮ้ยคอยดึกลงเด้อดึกก้อนหินลงเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวแม่หดพักก่อนเด้อลูกเด้อ เอาเอาเอาระวังตกเลยลูก อันนู้นน้องดึกมึงอยู่ลูก โอ้ โอ้เก่งเด้อ ให้มาดินน้ำเจ้านะอนนท์ ให้มาดินน้ำแล้วลูก ฮะ ให้ว่าสบายดีปะลุงอยู่ลูก โดย สบายดีปะลุง <laughs> มันนี่มามาดินน้ำมานนท์บ่ลูก โดยเถอะโดยเถอะลูก อ่านนท์ดินกับเบื้อยลูกเด้อเดี๋ยวแม่ไปโฮดพักก่อนเด้อ อานนท์ดินน้ำเบื้อยลูกเด้อ พากันดึกอยู่ไกลๆเด้อยันยันตกเด้อ
ดุไงไง
ดึกง่ายๆ
เอ้า บารุ บารุ
มาลูกมาแล้วเลย ขึ้นมาขึ้นมาได้บ่เอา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  ขึ้นได้บ่ มาแม่จับมา อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดโอ้ล้มเลยลูกมามาแม่จับ ดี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 เจ็บเลยลูกล่ะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเจ็บ โอ้ยมันบ่แม่นหมักสไลเดอร์ได้นี่นะโอ้ย อึ๊บ ไปเมื่อบัดนี้ มึงแน่นะก้นจนดำเบิดเฮ็ดดินฮะ ยอึ๊บ ปะเมื่อบัดนี้ลูกเมื่ออาบน้ำปะ
มูอาบน้ำปะ
เมื่ออาบน้ำ
อาบน้ำปะ
เมื่ออาบน้ำ
เจ๊บ้าอาบน้ำ
โดยอาบน้ำกันเบิดชองนะลูกเปื้อนแล้ว
นี่ลุง
ถือคู่พร้อมเด้อนุ่นเด้อ
บ่ลุง บ่ลุง
บ่ลงบัดนี้นะ ขุนแล้ว
น้ำนองจัน
คุณน่ะอันนู้นไล่ไก่ไล่ไก่ลงตะกะ
ลุงตา
เชอะเชอะ
โดโด ใจลุงตาโอ้ย
เชอะ เชอะเชอะ
ใจลุงตาใจลุงตา
ไล่ลูกไล่ไล่ ไล่ไก่เด้อเด้อ ชอบ ไปแล้วไล่ไก่แล้ว <laughs> ก็โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสาวกินคำก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องสาวกินคำบ้านเฮา ก็สำหรับมื้อนี้สาวกินคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
โดดน้ำวัด โดดน้ำวัดี
อานนท์ปิดกล้องเลยลูก สบายดีปะลุงเด้อเจ้า
น่าพี่ต้องบึง
ให้แม่ปิดบ่นี่นะ เล่นเอาผ้าบางอย่างนะพุ่นป้าเตอร์ อานนท์มามาสบายดีป้าลุงกันลูก ไปแล้วเนาะ